TopMent Thailand สวัสดีค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ใครบอกคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คิดใหม่นะ ในอดีตที่ผ่านๆมา เรามักจะได้ยินได้เห็นชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยพากันบอกว่า เมืองไทยดีเกือบทุกอย่าง อะไรอะไรก็ดีไปหมด ยกเว้น คนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว เราทุกคนกำลังอยู่ในศตวรรษที่ 21 และอีกไม่ถึง 30 วัน เราก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ปีพ.ศ. 2567 ไปด้วยกันแล้ว แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ หนุ่มจากสกอตแลนด์คนเดิมที่เอาคลิปของเขามาทำไปหลายคลิปแล้ว ได้ออกไปแล้วหาของกินแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่กรุงเทพ และได้เจอกับพ่อค้าน้ำปั่นที่พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย นิดหน่อยขณะที่บทสนทนาของเขาทั้งสองคนนั้นทำให้ชาวเน็ตต้องทึ่งไปตามๆกัน และดันให้คลิปนี้มีการรับชมจากทั่วโลกพุ่งทะลุ 5 ล้านวิวไปแล้ว และคลิปนี้ก็ยังเป็นเครื่องยืนยันที่ดีว่า คนไทยเองก็มีการปรับตัวไปตามการหมุนรอบตัวเองของโลกใบนี้อยู่ตลอดเวลา คนไทยไม่ใช่คนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ถึงจะพูดไม่ได้ทุกคน แต่คนที่พูดได้ก็มีมากขึ้น และพร้อมต้อนรับการเข้ามาของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแล้วเช่นกัน อันที่จริงมีนักท่องเที่ยวหลายๆ คนบอกว่า เรื่องคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคุณ เพราะว่าที่เขามาเที่ยวเมืองไทย เพราะเขาหลงรักในวัฒนธรรมไทย เขาออกมาตามหาความแตกต่างที่ซึ่งบ้านเขาไม่มี ดังนั้นการที่คนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเขาสักเท่าไหร่นัก แต่มันกลับเป็นเสน่ห์ที่ชวนให้เขาหลงไหล สรุปว่าพูดได้ก็ดี พูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คลิปนี้หนุ่มสกอตได้เผยแพร่ผ่านทางช่อง TikTok ของเขาเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตอนแรกแอดว่าจะไม่ทำคลิปนี้แล้วนะ เพราะแอดทำคลิปของหนุ่มสกอตไปหลายคลิปแล้ว กลัวเพื่อนๆจะเบื่อ แต่ภาพและเสียงจากคลิปนี้วนเวียนอยู่ในหัวตลอดเลย ในที่สุดก็อดใจไม่ไหวต้องเอามาทำอีกสักคลิป ในคลิปนั้นเป็นช่วงที่หนุ่มสกอตเจ้าของช่อง ได้เดินไปหาซื้อน้ำปั่นกิน และบทสนทนาระหว่างหนุ่มสกอตกับพ่อค้าน้ำปั่นในคลิปก็คือ หนุ่มสกอตได้ทักถามพ่อค้าไปก่อนว่า ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณพี่พ่อค้าน้ำปั่นก็ทักทายกลับว่า ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณลูกค้า ทักทายกันเสร็จหนุ่มสกอตก็บอกว่า เขาอยากได้น้ำปั่นสักแก้วหนึ่ง คุณพี่พ่อค้าก็รับออเดอร์ทันที ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ พร้อมกับบอกหนุ่มสกอตว่า ผมจะทำน้ำปั่นที่น่ากินที่สุดให้คุณนะ ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบหวานนิดหน่อยไม่หวานมากใช่ไหมครับ หนุ่มสกอตก็ตอบกลับไปว่า ใช่ใช่หวานกลางๆ พอได้อยู่ครับ และผมก็เชื่อคุณนะว่า คุณจะทำน้ำปั่นที่อร่อยที่สุดให้ผมกิน คุณพี่พ่อค้าก็เลยบอกว่า นี่คือที่หนึ่งของผมเลยนะ หนุ่มสกอตก็เลยถามว่า น้ำปั่นของคุณคือน้ำปั่นที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพใช่ไหม คุณพี่พ่อค้ายิ้มยิ้มแล้วบอกว่า อยู่ที่ตลาดนี้ผมเป็นที่หนึ่งครับ หนุ่มสกอตก็เลยบอกว่า โอเคครับ ผมเชื่อคุณครับ ในระหว่างที่จัดเตรียมผลไม้เพื่อเอาไปปั่นนั้น คุณพี่พ่อค้าน้ำปั่นก็บอกหนุ่มสกอตไปด้วยว่า เขาใส่อะไรไปบ้าง ซึ่งก็มีทั้งแอปเปิล แตงโม สับปะรด ฝรั่ง และบีทรูท และหนุ่มสกอตก็ถามคุณพี่พ่อค้าว่า คุณไปเอาผลไม้พวกนี้มาจากที่ไหน คุณพี่พ่อค้าก็เลยตอบไปว่า ทุกๆวันผมจะไปซื้อผลไม้ที่ตลาด หนุ่มสกอตก็เลยถามต่อว่า เขามาส่งให้คุณหรือคุณไปรับเอง คุณพี่พ่อค้าก็ตอบไปด้วยความภูมิใจว่า ผมไปตลาดด้วยตัวเอง ผมไปหาซื้อผลไม้เหล่านี้ด้วยตัวเอง ผมต้องการเลือกผลไม้ที่ผมเอามาทำน้ำปั่นขายด้วยตัวผมเอง ผมเตรียมทุกอย่างด้วยตัวผมเองครับ หนุ่มสกอตก็เลยบอกว่า คุณเยี่ยมมาก หลังจากที่หยิบเตรียมผลไม้เสร็จแล้ว คุณพี่พ่อค้าก็เตรียมปั่น ซึ่งก่อนที่จะปั่นนั้นเขาก็ใส่ส่วนผสมเพิ่มลงไปอีก ทั้งน้ำสับปะรด เกลือ และมีเล่นมุกนิดหน่อยในตอนที่จะใส่น้ำเชื่อม เขาบอกหนุ่มสกอตว่า ใส่วอดก้า1ช็อตนะ หวานนิดหน่อย และปิดท้ายด้วยการใส่น้ำมะนาวครึ่งลูก ในตอนที่ปั่นเสร็จและใส่แก้วแล้ว หนุ่มสกอตบอกว่าน้ำปั่นดูน่ากินมาก มันต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ คุณพี่พ่อค้าก็เลยบอกว่า ชัวร์ครับ ดีต่อสุขภาพ 100% ในตอนท้ายคลิปหนุ่มสกอตบอกด้วยว่า คุณพี่พ่อค้าน่ารักดูเป็นมิตรมากมายอะไรขนาดนี้ และน้ำปั่นที่เขาทำก็อร่อยจริงๆด้วย โดยราคาน้ำปั่นแก้วนี้หนุ่มสกอตได้มาเม้นบอกเอาไว้ว่า แก้วละ 50 บาทเท่านั้น และหลังจากที่หนุ่มสกอตได้อัพคลิปนี้ไปแล้ว ก็มีเพื่อนๆทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่แล้วก็จะพากันบอกว่า พ่อค้าน้ำปั่นเยี่ยมมาก ภาษาอังกฤษดีมาก การบริการลูกค้าก็ขั้นเทพ การจัดวางของในร้านก็ดูเป็นระเบียบ สะอาดสะอ้าน พี่เขาเป็นหน้าเป็นตาให้กับคนไทยได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ร้านน้ำปั่นที่อยู่ในคลิปนี้ มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยว่า คุณพี่พ่อค้าเปิดร้านขายอยู่ที่ตลาดเซนจูรี่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ กรุงเทพ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านไปแถวนั้น แวะอุดหนุนกันได้นะ พ่อค้าดีๆแบบนี้เราต้องช่วยกันสนับสนุนค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ภาษาอังกฤษที่เขาใช้พูดคุยกับลูกค้าดีมาก และทุกอย่างในร้านของเขาก็ดูสะอาดมาก แถมราคายังถูกอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ พ่อค้าน้ำปั่นที่พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ช่องนี้ทำให้ฉันรู้ว่า แม่ค้าพ่อค้าพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้ทำให้เราได้เห็นมุมดีๆ อีกมุมหนึ่งของพ่อค้ากับชาวต่างชาติ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การบริการลูกค้าของเขา ฉันให้ A บวกเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พ่อค้าโคตรจะเป็นมิตรเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมยอมรับเลยว่า ในเมืองไทยนั้น ผู้คนเป็นมิตรและน่ารักมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ พ่อค้าพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก แถมน่ารักด้วย ใส่ใจวัตถุดิบด้วยการไปเลือกซื้อเองอีกต่างหาก เยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ช่างเป็นพ่อค้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เขาทุ่มเทให้กับธุรกิจของเขาอย่างเต็มที่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบวิธีการขายและการบริการของเขามากๆ ขอพระเจ้าอวยพรให้เขาขายดิบขายดีนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทุกอย่างในร้านของเขาดูสะอาดตามาก และการนำเสนอสินค้าของเขาก็ยอดเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบคนคิดบวก และผู้ชายไทยคนนี้น่ารักมาก ในเมืองไทยมีคนแบบนี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ร้านอาหารริมถนนในเมืองไทยดูดีมาก ถ้าผมได้ไปที่นั่น ผมต้องไปลองชิมให้ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฝรั่งมาร้านพี่เขาเพียบแน่ๆ ดูแลดีมาก และสำหรับเม้นนี้หนุ่มสกอตก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า ผมหวังว่าคนไทยก็จะมาอุดหนุนพี่เขาด้วยเหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้พระเจ้า ดูคลิปนี้แล้วประทับใจมาก เอาจริงๆเลยนะ ภาษาอังกฤษของเขาดีมาก และเขาก็ยังสุภาพสุดๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้ ร้านของเขาดูถูกสุขาลักษณะจริงๆ ดูเขาเป็นพ่อค้าที่ดีและสุภาพมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนอินเดียต้องมาศึกษาดูงานจากผู้ชายคนนี้แล้วนะ ดูให้รู้ไปเลยว่า เขาทำน้ำปั่นได้สะอาดมากมายขนาดไหน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาดูน่าทึ่งมาก เขาทำการค้าของเขาด้วยความเอาใจใส่ และมันก็ทำให้ฉันอยากจะไปซื้อน้ำปั่นจากร้านนี้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อะไรนะ แก้วนี้ 50 บาท คิดแล้วก็แค่ 1.15 ปอนด์เอง ให้ตายเถอะ เห็นแบบนี้ ฉันตกหลุมรักเมืองไทยทันทีเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าเป็นที่อเมริกานะ แก้วนี้ต้องมี 7-9 ดอลลาร์ ถ้าเป็นที่สวิตเซอร์แลนด์อาจจะต้องจ่าย 12-15 ดอลลาร์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหารริมทางข้างถนนในเมืองไทยสะอาดและถูกสุขลักษณะหรือไม่ และสำหรับเมนนี้ก็มีคนมาตอบกลับเอาไว้ว่า คุณไม่ต้องคิดมากครับ ผมยังไม่เคยมีปัญหาหลังจากกินอาหารข้างทางในเมืองไทยเลยนะ โดยเฉพาะถ้าคุณไปอยู่ตามเมืองใหญ่ๆ อาหารของพวกเขาจะดูสะอาดดูน่ากินสุดๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พี่ชาย ผมกำลังจะไปเที่ยวที่เมืองไทยในอีก 3 วันข้างหน้านี้แล้ว และผมก็ตื่นเต้นที่สุดที่จะได้ไปชิมอาหารที่นั่น ช่อง TikTok ของคุณทำให้ผมอยากไปเมืองไทยใจจะขาดแล้ว อาหารทุกอย่างมันดูน่าทึ่งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมขอพูดตามตรงเลยนะว่า ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดของโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันอยากไปเมืองไทยมากๆ พวกเขาดูเป็นคนที่น่ารักสุดๆเลยนะ และสำหรับเม้นนี้หนุ่มสกอตก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า ผมยืนยันเลยครับ พวกเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แค่กล้าพูดคือเก่งแล้ว ขอแค่เรากล้าที่จะพูด ถูกผิดเขาเข้าใจ เพราะมันคือภาษาที่ 2-3 ของเรา นับถือพ่อค้าที่กล้าพูดและอธิบายให้ลูกค้าต่างชาติเข้าใจวิธีทำ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าคนพูดอังกฤษเป็นแล้วได้พูดกับคนต่างชาติแบบนี้สนุกมาก เหมือนได้ลองวิชาที่เราเรียนมา ความคิดเห็นต่อมานะคะ พูดเก่งมากๆ สุดยอดเลย รู้จักกัวว่าด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เคยไปซื้อครั้งหนึ่ง พี่คนขายน่ารักมาก พูดดีมาก แนะนำทุกอย่าง มีสรรพคุณผลไม้แต่ละอย่างติดไว้ด้วย แนะนำเลย ตรงตลาดหน้าห้างเซ็นจูรี่ อนุสาวรีย์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันสงสัยมาตลอดเลยว่า ในเมืองไทย พวกเขาจะใส่น้ำตาลลงไปในน้ำปั่นทำไม มันหวานมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ จัดผลไม้เป็นระเบียบดูน่ากิน ผมเดินผ่านผมก็แวะนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่าทึ่งมาก ราคาอาหารที่สหราชอาณาจักรเทียบกับที่เมืองไทยไม่ได้เลย และคุณภาพก็คงจะไม่ดีเท่ากับของพวกเขาอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลูกพี่ลูกน้องของฉันย้ายไปอยู่ที่เมืองไทย และเขาก็บอกว่าทุกคนที่นั่นเป็นมิตรและใจดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ การพยายามสื่อสารอย่างจริงใจนั้นน่ารักเสมอ ผิดถูกไม่สำคัญ แค่ได้เห็นความจริงใจที่อยากจะคุยด้วยก็เยี่ยมแล้วครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ฉันเป็นคนไทย ต้องพูดภาษาอังกฤษกับคนขายน้ำปั่นไหมคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ